สวัสดีจ้า แม่จัดให้ไพ่ยิปซีมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงความรักของราศีกุม ลัคนากุมนะจ๊ะ ราศีกุมนะคะเป็นราศีของธาตุลมนะคะธาตุลมก็คือคิดเร็วทำเร็วนะคะคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นตัวแทนของ เขาเรียกอะไรอะ ความเปลี่ยนแปลงอะนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ทุกที่นะคะ อะไรที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย หรือบางทีคุณเองนั่นแหละ ขี้เบื่อ อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนั้นไปนะ โอเค เรามาเริ่มต้นความรักทั่วไปนะคะ ความรักทั่วไปก่อนนะ ใบแรกนะคะก็คือเจ็ดถ้วยเนี่ยเจ็ดถ้วยหมายความว่าตอนนี้นะ ถ้าใครที่ราศีกุมมีความรักอยู่นะคะ หรือ นะคะ หรือกำลังที่ เริ่มต้นที่จะรัก คิดที่จะรัก เขาบอกว่าอย่าเพิ่งคิดไกล เบรกใจไว้นิดหนึ่ง นะคะ เพราะว่า ลักษณะเหมือนกับแบบว่าแบบคือเขากำลังมาเตือนคุณนะว่า เฮ้ย คนนี้อาจไม่ใช่นะ คนนี้ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ เพราะว่ามีไพ่ Hanged Man อยู่ข้างๆเนี่ย ไพ่ Hanged Man เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญนะ อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ตัวคุณมากๆนะ Hanged Man หมายความว่ามันเขาเรียกว่าการที่สูญเสียนะคะ สูญเสียเลิกลา หย่าร้างอะไรพวกเนี้ย Hanged Man เป็นไพ่ที่แบบไม่ดีอ่ะ มันมาอยู่ใกล้ๆหรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเขากำลังมาเตือนคุณว่าอย่าเหยียบเรือสองแคม อย่าจับปลาสองมือนะคะ เหมือนว่าคุณคุณคุณมีแล้วคุณก็แอบคบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกอย่าทำนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณนั่นแหละจะเป็นคนเจ็บช้ำนะคะ ทีนี้ไพ่ใบข้างๆเนี่ยมี Queen of Swords นะคะ เอ้ย Queen of Wands อยู่ข้างเขาหมายความว่าตอนนี้นะคะ ความรักทั่วไปของคุณเนี่ย คนอายุมากโดดเด่นนะคะ มี Queen of Wands มี King of Pentacles นะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ๊กชู้หรือว่าแฟนใหม่แฟนเก่านู่นนี่นั่น นะคะ ความรัก ความรักคนอายุมากโดดเด่นนะคะ โดดเด่นที่จะเข้ามาลักษณะว่า support คุณช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่าไพ่อยู่ในตำแหน่งดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งที่ใครนะ แอบคุยกับชาวต่างชาตินะประมาณนี้ใครแอบคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมีมีโอกาสได้คบ มีโอกาสได้พัฒนานะคะ คือเอาง่ายๆ อยากได้คนต่างชาติก็จะมีคนต่างชาติเข้ามาประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถามว่า ตอนเนี้ยราศีกุมเนี่ย ความรักทั่วไปเนี่ยเหมือนกับว่าคือมีคนเข้ามาเยอะนะคะ มีคนเข้ามาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นเดียวกัน พ่อไม้แม่ไม้คนโตกว่าชาวต่างชาติก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าพึ่งรีบร้อนคิดไปไกลนะคะ เขาบอกให้คุณเนี่ยเนี่ยมี justice ขึ้นมาถึงสองอันเนี่ยหมายถึงว่าให้คุณลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าเราเนี่ยเอ๊ะคนนี้ดีกว่าไหมคนนั้นดีกว่าไหมให้เลือกเอา อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตีมั่วหรือเหมารวมว่าดีไปซะหมด เพราะไพ่แห่งการถูกหลอกลวงขึ้นมานะคะสองใบก็คือมีแฮงแมนกับ เก้าดาบนะคะเขาบอกอย่างนั้นนะคะ มีไพ่แห่งการถูกหลอกลวงขึ้นมานะ ส่วนสามเหรียญก็หกเหรียญเนี่ยหมายความว่าถ้าเกี่ยวเนื่องกับความรักด้วยแล้วเนี่ยคุณเนี่ยกำลังเหมือนกับว่าเขาบอกว่าคุณจะได้ความรักที่เหมือนกับแบบว่าสุขสมหวัง รักสุขสมหวังเพราะเงินนะคะ ไม่เขาทุ่มให้คุณคุณก็ทุ่มให้เขานั่นนะคุณถึงจะโอเค ประมาณนี้เลือกเอานะคะ ชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะคะ หรือมีคนมีเงินมาชอบเราเราชอบเขาเพราะเงิน หรือว่าเราจะต้องไปเป็นสายเปย์ให้เขาประมาณนี้ก็ลองใช้เอ่อที่เป็น justice เนี่ยค่ะใช้ตาชั่งชั่งดูนะคะ ว่ามันได้แล้วคุ้มเสียหรือเปล่า ถ้าได้แล้วไม่คุ้มเสียก็ช่างมันนะคะ อันนี้เป็นความรักทั่วไปนะจ๊ะเรามาดูความรักของคนมีคู่กันก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้อะไรยังไงนะคะ คนมีคู่นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แม่จัดให้ไพ่ยิปซีนะคะ ที่มีทุกวันนี้ก็หนึ่งปีเต็มๆแล้วนะคะ ฝากกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ จะมีคนดูมากคนดูน้อย แม่ก็จะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มานะคะ อ่านหมดนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กดไลค์นะคะ ชอบนะคะที่มีคอมเมนต์ แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ไม่เอานะ เพราะนี่มันเป็นฟังฟรีนะคะ ฟังฟรี อ่ะมา ต่อกันเลยนะคะ คนมีคู่จ้ะ คนมีคู่ Eight of Pentacles King of Wands แล้วก็ Seven นะมีเจ็ดดาบอีกแล้วนะคะเจ็ดดาบหมายถึงว่าการทำอะไรลับหลังนะ เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะไปเจอนางในฝันเข้าไปอย่างจังนะคะ ในที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะต้องไปเริ่มต้นกับเขา เพราะว่ามี Eight มี King of Wands นะคะ บอกว่าคุณอาจจะต้องไปเขาเรียกว่า ไปเจอคนที่คุณรู้สึกชอบ จนคุณจะต้อง ประพฤติผิดศีลธรรมอ่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยคือการที่ว่าทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าถ้าคนไม่มีก็รักกับคู่ของตัวเองไปนะคะก็โชคดีไปนะคะแต่ให้เราถ้าเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไม่ตัวคุณก็แฟนคุณนะคะ บางทีอาจจะเป็นแค่ชู้ทางใจกับชู้ทางไลน์แค่นั้นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนะจ๊ะ โอเคนะคะมี Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็มีแปดดาบนะแล้วก็มีสามถ้วยนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะสามถ้วยหมายถึงว่าอย่างถ้าเกิดคนที่ทะเลาะกันนะคะถ้าเป็นคู่เป็นมีคู่แล้วก็คือคนที่ทะเลาะกันก็คืออาจจะกลับมาคืนดีกันนะคะแต่แปดดาบเนี่ยหมายถึงว่าถ้าอย่างบางคนยังไม่ได้พัฒนามาในทางที่ดีนะคะก็อาจจะสถานการณ์หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะแต่โอกาสที่คุณกับเขานะคะถ้าสำหรับคนมีคู่นะโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันปรับความเข้าใจกันเนี่ยมีสูงมากนะคะประมาณนี้มีสูงมากนะคะก็ใจเย็นๆทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะเรามาดูอีกช็อตหนึ่งนะคะว่า คนมีคู่เนี่ยจะยังไงต่อนะเดี๋ยวหลังจากมีคู่เราก็ดูคนโสดกันบ้างนะคะ แปดเหรียญนะคนมีคู่นะคะแล้วก็มี The World มาเหมือนกันเลยนะ The World แล้วก็มีสิบเหรียญโอ้โหเหรียญมาเยอะมากนะ คนมีคู่นะบอกว่าตอนนี้คุณสองคนเนี่ย เอ่อคล้ายๆว่าตั้งใจที่จะสร้างฐานะทางการเงินให้ดีนะคะหรือว่าอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยคุณสองคนอาจจะเก็บตังค์ไปเที่ยวชวนกันไปเที่ยวนะคะหรือไปในสิ่งที่ไปในทิศทิศทางแดนไกลอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือแปลความหมายตรงตัวเลยนะแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่ต่างชาติเนี่ยให้ระวังเรื่องการเงินการทองแล้วกันนะคะเขาอาจจะมายืมเงินคุณหรือคุณเนี่ยต้องการเงินเขานั่นแหละนะถ้าเสียเปรียบก็อย่าไปทำนะคะถ้าเราได้เปรียบก็จัดไปนะคะเราก็เข้าข้างคนของเราก่อนนะจ๊ะ อ่ะเรามาลองดูไพ่สรุปของคนมีคู่นะคะว่า เอ่อ คนมีคู่นะคะว่าเป็นอย่างไรสรุปนะคะ เอ่อ engagement นะคะ แล้วก็ soulmate นะ โอ้ไพ่ก็ออกมาดีนะคะ healing family issue นะคะเพราะว่า engagement หรือว่า soulmate เนี่ยตัวคุณกับแฟนคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยโอเคคุณน่ารักแล้วล่ะนะคะคุณเป็นคู่กันอย่าคิดมากนะคะถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยอาจจะให้คนที่สามมาช่วยเหลือก็คือพ่อแม่นะคะญาติของเรานะคะ healing family issue หรือว่าถ้ามีลูกแล้วก็เหมือนกับความสัมพันธ์ในครอบครัวให้บุคคลที่สามนะคะช่วยมาผสานความสัมพันธ์ให้ดีนะคะให้ดีขึ้นนะคะเรามาดูอีกชุดหนึ่งนะคะว่าเป็นไพ่ครอบครัวเหมือนกันนะคะว่าเออ ให้ไพ่ชี้แนะนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ balance นะคะ นี่ justice ออกมาเยอะมากนะ ให้ชั่งน้ำหนักดูดีๆนะคะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินใจนะคะ ถ้าเราทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย enlightenment อ่านแบบอย่างนี้นะ อ่านแบบตรงตัวนะ enlightenment แปลว่า เออ แปลว่าการรู้แจ้ง การตรัสรู้ การรู้แจ้งนะคะ แล้วก็ perfection นะคะ perfection แปลว่า เอ่อ สมบูรณ์แบบแล้วอะนะคะ ก็คือแปลโดยรวมแล้วเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะ ความสมแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ความที่จะมีความสุขเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลนะคะสำหรับคนมีคู่นะจ๊ะ โอเคนะคะ เรามาดูไพ่คนโสด ไพ่คนโสดกันบ้างนะคะ ก็คือเมื่อกี้โดยดวงทั่วไปแม่ก็ทักไปแล้วเนาะว่าจะมีคนมากมายเข้ามาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ต่างชาติก็มีโดดเด่นก็คือตำแหน่งก็คือเป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือผู้ใหญ่มีฐานะ แต่จะมีคนคนหนึ่งที่มาหลอกเรานะคะ มีคนคนหนึ่งที่มาหลอกเรานะคะ ให้ระวังการโดนหลอก แต่ตัวเราเนี่ยจะไปหวังกับคนคนหนึ่ง ซึ่งเราจะเจอเขาแล้วทำให้เราเพ้อ ทำให้เราแบบคิดไกลเหมือนกับแบบว่าลุ่มหลงอะนะคะ ให้ระวังนะคะ ว่าคุณจะแบบเผลอใจไปเยอะมากนะ คนโสดนะคะ ทีนี้ว่าถามว่ามีการกลับมาคืนดีมีนะ เพราะว่ามีสามเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจที่แม่บอกไปไปแล้วเมื่อต้นคลิปเนาะที่บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับว่าคุณอาจจะเป็นสายเปย์หรือเขาอาจจะเป็นสายเปย์รักสุขสมหวังเพราะเงินนะคะ ไม่ได้เป็นเพราะความรักนะคะ ความรักของราศีกุมคนโสดนี้เข้ามาหลายรูปแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเข้ามาในสายการที่ทำงาน คนอายุมากคนอายุเท่ากันนะคะ แต่จะมีคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณลุ่มหลงเลยนะจ๊ะ คนคนหนึ่งที่ทำให้คุณลุ่มหลงนะคะ แล้วอาจจะถูกหลอกได้ เพราะมีไพ่แฮงแมนอยู่ข้างๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีเก้าดาบด้วย ให้ระวังให้ดีนะคะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะจ๊ะ กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะ อ่ะโอเค ใบแรก หกเหรียญ เหมือนอันนี้เลยเป๊ะนะคะ หกเหรียญ แล้วก็สามดาบ โอ้ สามดาบแล้วก็เก้าถ้วยนะคะ เขาบอกว่าระวังนะคะ รักสามเศร้านะคะ คือต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โสดไม่จริงมาจีบคุณ บางครั้งคุณรู้อยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย แต่ความรักครั้งเนี้ยแม่บอกแล้วว่าเจ็ดถ้วยแล้วมีแฮงแมนเข้ามาเนี่ย ก็คือลักษณะว่าคุณจะรับไม่ได้นะคะ เจ็บสาหัสนะคะ ยิ่งเก้าถ้วยเนี่ยก็คือคนเจ้าชู้เสน่ห์แพรวๆเข้ามา แต่คุณก็จะตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจังอะนะ จะตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจังอะ มันทำให้คุณลุ่มหลงอะนะจ๊ะ ก็ดูเอาแล้วกันนะ ถ้าเขาหลงเราก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเราหลงเขาก็ตายพอดีนะจ๊ะ โอเคต่อนะ King of Chalice นะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย นี่มีทั้งผู้ใหญ่ถือถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็แฮงแมนด้วยนะ เขาบอกว่าให้ระวังนะ ให้ระวังคือเอาง่ายๆนะ มีคนเข้ามาหลากหลายนะคะ แล้วมีแฮงแมนเข้ามาด้วยแล้วเนี่ย ก็คือหมายความว่าให้ระวังการเจออะไรที่เราตกใจแบบกระทันหันนะคะ เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยคุยกับกูอยู่ดีๆ แม่งเมียมาตามเงี้ยแฟนแม่งจับได้อย่างเงี้ยทำให้เราต้องเลิกไปอย่างงงๆนะคะ ประมาณนั้นนะ ให้ระวังคนโสดเจอแจ็คพอตนะคะ มี The Moon ด้วยนะ แล้วก็มีสี่เหรียญนะ สี่เหรียญก็เป็นชายผู้นี้กอดเงินเอาไว้นะคะ แล้วก็ The Star นะคะ ก็หมายแม่บอกแล้วเนาะว่ารักครั้งนี้นะคะ มีตัวการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ The Star ก็คือจะมีคนเยอะแยะมากมายเข้ามาหาคุณให้คุณเลือกดีๆนะคะ ความรู้สึกของคุณมันจะอึมครึมอะนะคะ บางครั้งนะคะ เราแยกไม่ออก ไอ้เราอะจริงๆแล้วแยกออกนะ แต่เราชอบเขาอะเราก็อยากจะทุ่มอะประมาณนี้นะ เป็นทุกคนนะคะ เป็นทุกคนแต่ก็ให้อยู่ในที่มีว่า justice น่ะ ยังไงยังไงก็ขอบอกว่ามี justice ก็คือว่าอยู่ในความพอดีนะคะ อยู่ในความพอดีละกันนะคะ ไม่ใช่ว่ายังไม่ทันเจอหน้ากันเลย ก็โอนตังกันไปแล้วนะคะ มันก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือมิจฉาชีพนะ ไม่ใช่โซเมตนะ อย่าเพ้อไปนะคะ มั่นใจในหนังหน้าตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ว่ายังไงไม่มีมึงกูก็มีคนอื่นได้อีกนะ ใครคิดอย่างแม่มั่งนะคะ ก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เรามาสรุปไพ่คนโสดกันบ้าง อืม คนโสดนะคะ New Love นะคะ New Love แล้วก็ Separation นะคะ Separation หมายถึงความแตกต่างนะคะ New Love ก็คือมีผัวใหม่รักใหม่นั่นเองนะคะ Love yourself first นะคะ เขาบอกว่าให้คุณรักตัวเองก่อน อย่าสีแต่ไปเป็นสายเปย์ให้คนอื่นให้คนอื่นเขาเปย์ให้เรานะคะ ความแตกต่างของคุณจะมานะคะ คุณอาจจะมี เอ่อรักห่างไกลกันนะคะ ที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างนี้ แต่มีแน่นอนค่ะ แต่ไพ่มาเตือนแล้วนะวันนี้มีว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลอะเทอะนะคะ เจ็ดถ้วยก็มานะ ราศีกุมภ์เตือนเตือนนิดนึงนะจ๊ะ ถ้ายังไงใครมีแล้วก็บอกแม่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดพิเศษ special นะคะ ว่ากูจะแปลภาษาอังกฤษได้นี่ก็อยู่หลายวันอยู่นะ โอเคนะคะ joy นะคะ หมายถึงว่าให้คุณสนุกสนานร่าเริงหลั่นล้าไปนะคะ หลั่นล้าไปนะคะ แล้วก็มี release นะ release หมายความว่า เออเดี๋ยวดูขอดูอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งแปลว่า โอ้ย มาอีกแล้ว เนี่ย ที่ว่าเหมือนจะซี release นะคะ หมายถึงว่าให้คุณแบบคุณกล้าปฏิเสธนะคะ เอ้ย release นี่หมายถึงว่าการหลุดพ้นนะคะ ให้หลุดพ้นให้คุณปลดปล่อยให้คุณสนุกนะคะ แล้วก็มี impartiality นะคะ อ่านอย่างนี้เปล่าก็ไม่รู้นะคะ หมายความว่า เอ่อ ความเที่ยงธรรมนะคะ ก็แม่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่ามีใบคล้ายๆว่า justice เนี่ยนะคะ แบบเป็นตาชั่งสองอันเนี่ย ให้คุณชั่งดูดีๆแล้วกันนะคะ ว่าความถูกต้องความเที่ยงธรรมหรือว่าต้องการเงินอย่างเดียวนะคะ มาหลอกลวงเราให้คุณคิด คนที่เข้ามานะคะ ให้คุณอย่าเพิ่งคิดไกล อย่าให้คุณอย่าเพิ่งเลอะเทอะนะคะ ให้คุณปลดปล่อยหลุดพ้นของมัน ปลดปล่อยตัวเองให้สนุกนะคะ อย่าเพิ่งเอาตัวไปจมปักอยู่กับเขาคนเดียว เพราะไหนๆน่ะโสดทั้งทีก็ขอมีให้เยอะไปก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับแม่จัดให้ไพ่ยิปซีฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ ข้อความทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ